วันนี้ถึงการรีวิวของครีมในตำนานค่ะของ Olay ในรูปแบบของ night cream สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะวันนี้ก็ถึงคิวของการรีวิวในรูปแบบของ night cream กันบ้างนะคะสำหรับครีมในตำนานของ Olay ค่ะในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็คอนเซปต์หลักๆนะคะ7ประการนะคะในไลน์ของ Total Effect นะคะที่เป็น 7 in 1 นั้นจะมีอะไรกันบ้างเราไปทวนคุณประโยชน์ทั้ง 7 ประการกันเลย ในส่วนของการแก้ปัญหาผิวทั้งหมด 7 ประการนะคะของ Olay อันแรกนั่นก็คือผิวหยาบ อันที่ 2 ผิวแห้งค่ะ อันที่ 3 ก็คือผิวหมองคล้ำค่ะ อันที่ 4 ก็คือรูขุมขนกว้างนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ข้อที่ 6 จุดด่างดำและสุดท้ายก็คือการดูแลในเรื่องของริ้วรอย ในส่วนของคอนเซปต์หลักๆนะคะเพิ่มเติมของ night cream ตัวนี้นะคะนั่นก็คือเป็นครีมบำรุงผิวที่ใช้ในเวลากลางคืนนะคะเพื่อช่วยดูแลเรื่องริ้วรอยแล้วก็ช่วยผิวมีความเต่งตึงแล้วก็กระชับมากขึ้นและที่สำคัญค่ะเขามีส่วนประกอบของวิตามินนานาชนิดอยู่ในนี้นะคะรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องริ้วรอยเป็นหลัก และเหมือนเดิมนะคะในตัวขนาดซองอันนี้ก็มาในปริมาณ 7 กรัมนะคะในราคา 39 บาทเท่านั้นเองนะคะถามว่าพี่ชอบไหมแน่นอนพี่ชอบอีกแล้วนะคะถ้าเปรียบเทียบนะคะระหว่างในลายของนะคะที่เป็น Total Effect ที่เป็นเซรั่ม Day Cream หรือ Night Cream เนี่ยพี่จะบอกว่าตัวนี้พี่ชอบเป็นอันดับ 2 นะคะรองจาก Day Cream นะคะเนื่องจากว่าเนื้อมีความเข้มข้นแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเยี่ยมนะคะกลิ่นเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของ day cream เลยนะแต่ว่าก็มาในรูปแบบของ night cream เท่านั้นเองเป็นการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีเยี่ยมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งสามารถโบกนะถึงแม้พี่จะโบกเข้าไปหลายชั้นก็ไม่ทำให้เกิดสิวและที่สำคัญยังช่วยเป็นตัวที่ช่วยปกป้องการสูญเสียความชุ่มชื้นจากผิวนะคะในเวลาที่เรานอนได้อีกแล้วก็ดูแลเรื่องริ้วรอยจางๆได้ค่อนข้างดีเยี่ยม ในส่วนของช่วงอายุเช่นเดิมค่ะถ้าใครเริ่มนะคะกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยพี่คิดว่า 30 เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะจริงๆยังไม่ถึง 30 ก็ได้นะ 25 นะคะอัพขึ้นปลายๆที่เป็นคนที่มีปัญหาผิวแห้งเนี่ยพี่คิดว่าก็เริ่มใช้ได้เลยไม่ต้องรอให้มีริ้วรอยก่อนแล้วค่อยใช้นะคะคะแนนตัวนี้พี่ก็ให้ไปเลย 10 เต็ม 10 เช่นเดียวกันนะคะเหมือนกับตัวที่เป็น day cream เลยนะคะเพราะพี่รู้สึกว่าเป็นการให้ความชุ่มชื้นที่ดีเยี่ยมไม่ทำให้เกิดสิวเหมาะกับคนที่เป็นผิวแห้งอายุมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ก็ถ้าใครสนใจอยากทดลองใช้นะทดลองเป็นขนาดซองแบบนี้พี่ว่าโอเคมากๆเลย test ก่อนนะไปซื้อมา test ก่อนแล้วก็ทดลองที่บริเวณหลังหูก็ได้ดูนะผลของการใช้ก่อนแล้วเข้าไปซื้อแบบกระปุกใหญ่ก็ไม่เสียหายนะจ๊ะแล้วก็เน้นย้ำว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ค่ะผลของการใช้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็ เช่นเดิมจ้าก่อนจากการขออนุญาตฝากแฟนเพจของพี่ค่ะ 40 Young Jaew นะคะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านค่ะในการให้กำลังใจนะคะในการทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ของพี่ค่ะในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงพบกันค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากให้พี่รีวิวสกินแคร์ตัวไหนน้ำหอมอะไรนะคะหรือขอเคล็ดลับในเรื่องของการแต่งตัวก็ได้นะคะพี่ก็ร่ำเรียนมาก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็ถึงคิวของการรีวิวตัวที่ 3 แล้วนะคะในผลิตภัณฑ์